สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย
วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 บุคลากรในตำแหน่งพนักงานราชการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย เข้ารับการประเมินการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้อง โดยมีนายประสิทธิ์พรจันทึก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย เป็นประธานกรรมการ วันที่ 18 และ 19 พฤษภาคม 2566 นายประสิทธิ์พรจันทึก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย รับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2566 วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นายประสิทธิ์พรจันทึก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย พร้อมด้วยนางสาวสุดคนึงภูชดา ตำแหน่งครู เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน วPA สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ณ โรงแรมเดอะคอนวีเนียน จังหวัดขอนแก่น วันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นายประสิทธิ์พรจันทึก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย มอบหมายให้นางสาวสุดคนึงภูชดา ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนงาน ไตรมาส 3 และ 4 ประจำปีงบประมาณ 2566 จังหวัดในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ โรงแรมรอยัลนคราและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดหนองคาย วันที่ 30 พฤษภาคม 2566 นายประสิทธิ์พรจันทึก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมต้อนรับ นางนวพัฒน์จันทราทูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมคณะครูและบุคลากร ในการศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขยายผลนวัตกรรมปฏิบัติที่ดีเป็นเลิศ Best Practice ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย ขอขอบคุณค่ะ